ไม่ทำอะไรเลยนะคะ เอาไป อ่ะหอมหน่อย
เนมแบบนี้ นี่แบบนี้ ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ
อยู่กับป้าหน่อยจะเป็นอะไรไป จริงไหม เลี้ยงเด็กมันไม่ได้ยากนะคะ ยากที่เด็กนี่แหละค่ะมันไม่เอาเราค่ะเลี้ยงเด็กมันไม่ยากนะคะดู
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง